กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ฟิตนะครับทุกวันเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะแต่ลงไปก็ไม่เคยผิดหวังนะครับได้รับเอ่อเรียกว่าการตอบรับจาก เอฟ ซี แบบอุ่นหนาฝาคั่งนะฮะฝาคั่งทุกครั้งนะฮะ เมื่อคลิปสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็กราบขออภัยที่มาลง สายไปนิดนึงมาลงช่วงบ่ายเลยนะครับนี่ครับมันก็เป็นเป็นตามจังหวะนะครับ เอฟ ซี แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมอยากจะทำลงคลิปเนี่ย ในช่วงเช้ามากกว่าเนื่องจากว่าจะได้แบบพักผ่อนเต็มที่นะฮะ เอฟ ซี นะครับผมก็เลยมาตอบกันนะฮะอาจจะแบบเฮ้ยเช้าเอออาจจะสายๆบ้างหรืออาจจะบ่ายบ้างอะไรเงี้ยนะแต่ก็คือสรุปว่าผมจะทำในช่วงกลางวันนะไม่ค่อยอยากจะทำกัน ไม่ค่อยอยากจะแบบโพสต์กลางคืนนะครับ เอฟ ซี นะฮะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ต้องรอถ่างตารอผมด้วยนะฮะผมก็ต้อง เอ่อนั่นด้วยนะครับ เอฟ ซี นะพักผ่อนน้อยด้วยนะครับผม เมื่อคืนหมดไป เอ่อเมื่อวานนี้หมดไป ก็น่าจะประมาณ เจ็ดรายการได้นะเจ็ดรายการได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะเกินเกินครึ่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะ อ่าวันนี้มีอะไรมารีวิวนะมีอะไรมาหลอก เอฟ ซี บ้างนะครับของใหม่ทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี ของใหม่ทั้งหมดนะครับจากตลาดพระเครื่องวชิระบารมีผสมเฟิร์นเปที่ได้มาจาก ตลาดริมปิงนะครับตลาดริมปิงนะครับผมจังหวัดตากนะครับไปดูองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกรายการแรกนะฮะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเหมือนกับ ลูกอมนะผมว่าเป็นลูกอมเป็นลูกอมนะฮะเนื้อสำริดนะครับอันนี้แกะออกจากกรอบนะเขาเป็นกรอบแบบ พลาสติกนะพลาสติกคือเลี่ยมก็คือ เปิด เปิดหน่อยอะ ให้น้ำให้อะไรเข้าได้นะฮะ เนี่ยนะครับผม แต่เนี่ยผมแกะออกนะเพราะว่ามันดูแบบสภาพแบบ แปลกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะผมก็อยากจะเห็นนะครับผมนี่เป็นลูกอมพระปิดตาสำริดหรืออะไรเนี่ยนะนี่ก็ต้องตีไปทางหลวงปู่เอี่ยมอะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้เขาหล่อช่อนะครับเนี่ย ดูสนงสนิมนะครับ เอฟ ซี นะ สนิมคาบเบาคาบไข่คาบแบบ จับเนี่ยนะครับ เอฟ ซี นะฮะอันนี้ยันนะนะครับผม นี่นะฮะ ก็ต้องตีเนี่ยค่ายใหญ่ค่ายใหญ่เลยนะฮะ หลวงปู่เอี่ยมไปเลยนะครับ เอฟ ซี แบบนี้นะครับผม นะฮะ ใช่ไหมหลวงปู่เอี่ยมหรืออะไร <laughs> นะผมพอดีผมเห็นเขาลงกันไง นะครับผมก็เลย เขาว่าหลวงปู่เอี่ยมผมก็เอี่ยมตามเขานะ ไม่แน่ใจนะไม่ฟันธงนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ดูเอารักชอบก็ ดูที่ชอบซื้อที่ใช่ก็ว่ากันไปนะฮะองค์นี้นะเปิดที่ สามพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สามพัน บาทนะครับ น่ารักเลยนะครับผม ถัดมาดูข้างๆกันเลยนะฮะพระปิดตา ทรงนี้โอ้โหนะ สำริดอีกเหมือนกันนะลงรักนะครับผมสำริดลงรักนี่รักจริงๆนะไม่ใช่แบบ นั่นเลยนะเนี่ยอภิมหาเก่านะสวยงามคมชัดลึกนะครับเนื้อสำริดนะครับผมนี่ฮะ แบบนี้ไม่เก่านะไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ เอฟ ซี เนี่ย ไม่รู้ที่หรอกครับนะเวลาเจออย่างนี้นี่ต้องเก่าไว้ก่อนดูเก่าไว้ก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ ดูเก่าไว้ก่อนนะ นี่ จี๊ดนะจี๊ดเลยนะฮะ ลงรักสำริดลงรักนะความเก่านี่คือแบบไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ย โอ้โหนะ รู้ที่นี่แพงนะแบบนี้นะ อาจจะหลักหมื่นหลักแสนก็ได้นะครับผม แต่วันนี้นะครับผมเปิดที่ สามพัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะฮะไม่มีประกันไม่มีการันตีนะครับทุกคลิปนะฮะทุกคลิปเลยนะฮะบอกกันไว้นะฮะเพื่อที่ว่า เอาเงินไปหมุนหาหมุนซื้อของใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะฮะได้เป็นคอนเทนต์ทุกๆวันนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ ถัดมานะครับ เป็น งาแกะนะครับผมก็ไม่รู้เกจิไหนเหมือนกันนะครับผมพระปิดตางาแกะนะครับแล้วก็มีรูปเหมือนวัวอะไรอยู่ใต้ล่างนะครับ เก่านะ ผมไม่รู้ว่าเก่าจริงหรือเก่าหลอกเก่าเล่นหรอกครับแบบนี้นะฮะเพราะว่า เก๊เก่างานฝีมืออะไรเขาก็มีนะแล้วมีมานานแล้วด้วยนะครับผมนี่ก็บางนะบางเฉียบเลยเนี่ยนะครับผมนี่ฮะ เป็นงานะงาแน่ๆนะครับเปลือกงาอะไรประมาณอย่างเงี้ย เอฟ ซี งากระดงงากระเด็นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วแต่จะพูดกันไปนะครับอยู่ที่ว่า เครื่องรางนี่แล้วแต่ว่าเราจะพูดนะ เราจะเราจะบอกว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผมนะเนี่ย เก่าเลยนะ เอฟ ซี เปิด สามพัน เท่ากัน นะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> ครับเออวันนี้ สามพัน นะไม่แพงนะครับ เอฟ ซี นะผมยังเปิด สี่ห้าพัน อะไรเงี้ยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเวลาต่อรองก็มาลงมาใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละ <laughs> นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมานะครับเป็นนี่โอ้โหอันนี้เป็นพระเดินเครื่องตกน้ำนะ เจ้าของบอกว่าเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะจริงหรือเปล่าเนี่ยออก อย่างกับสำริดเลยอย่างเงี้ยนะคือคือการใช้มาแบบว่า ใช้ช้ำเลยอ่ะนะครับผมแต่เงี้ยคือเป็นอะไรที่ว่าแท้ดูง่ายนะ เอฟ ซี นะเป็นอะไรที่แท้ดูง่ายสบายตาใช้พุทธคุณอ่ะ นะครับอย่างเงี้ยนะ จะเป็นเกจิไหนก็ไม่รู้นะเจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อเดิมนะ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ เนี่ย นะ เก่าๆอย่างนี้เอาขอ สองพัน แล้วกันนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แท้ดูง่ายๆเนี่ยนะฮะ สองพัน ครับผม สองพัน ถัดมา อ่าเป็น อันนี้เลยนะกะจะไว้ไฮไลท์สุดท้ายนะครับผม เพิ่งเจอเพิ่งเห็นนะพระแบบนี้นะหลวงพ่อไปล่วัดกำแพงนะครับผมนะฮะ เนื้อสำริดนะครับสำริดแบบแน่นๆเลยนะ สำริดแบบอมขาวอมเทาเหมือนขันลงหินอะไรประมาณนี้ผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะผิวหิ้งเก่าเก็บอาจจะหล่อไม่สวยหน่อยนะครับผมแต่นี่ฮะดูด้านข้างครับผม พิมพ์ประกบนะครับนี่เบ้าประกบนะครับนี่นะฮะ ตามตำราเลยนะครับแล้วดูตรอยตะไบ หยาบมากๆนะครับ เอฟ ซี นะเป็นพระที่ใช้มาเล็กน้อยนะครับเป็นพระที่ใช้มาเล็กน้อยนะ เนี่ยนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับผม เป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนะครับนี่ เนี่ยนี่ฮะดูนี่ครับชอบการแต่งตะไบจังเลยเนี่ยหล่อช่ออย่างนี้นะ หักช่อนะครับหล่อและหักช่อปื้กนะเหมือนบางคาเลยนะครับแล้วก็ตะไบแต่งนะครับผม เพื่อให้เรียบร้อยนะฮะเผื่อมีเนื้อกงเนื้อเกินนะครับ นี่นะฮะ หลวงพ่อไปล่เนื้อสำริดนะครับผมภาพสวยๆนี่ต้องเปิดกันสักสามหมื่นอะไรประมาณนี้นะแต่นี่หล่อเหมือนหล่อแบบไม่ค่อยสวยนะหล่อตื้นนะครับผมนะอภิมหาเก่าเก่าจัดเก่าจริงนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ เจออย่างนี้ อดใจไม่ได้นะ นะครับผม องค์นี้ ขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะเปิดที่ หกพัน บาทนะครับหลวงพ่อไปล่ในตรงนี้นะครับผม มีราคาในใจอะไรยังไงนะครับผม อยากจะได้ไปครอบครอง นะ ทักกันมาได้นะครับ เอฟ ซี นะครับผม อ่ะเอาให้หมดเลยสำริดนะ ถัดไปก็เป็นพระสังกัจจายน์สำริดเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าเป็นแบบ ศิลปะแบบ อะไรอะ เก่าๆแบบเป็นพวกพระกุอะไรพวกเนี้ยนะอันนี้ก็ผ่านการใช้การสัมผัสนะ เนี่ยดีไม่ดีอาจจะเคยล้างมาด้วยนะตรงนี้นะครับผม สำริดแน่นๆอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี นะเคยได้มานะเคยได้มาครับผม ขายหมดไม่เหลือหรอกครับนะ เอฟ ซี ขายไม่เหลือ นะฮะไม่มีเขาเรียกว่านั่นนะหนักนะหนักปึ้งเลยนะบอกว่าทำน้ำหนักหนักมากๆอย่างนี้นี่คือแก่เงินเลยนะเนี่ยโอ้โหหนักมากนะน้ำหนักนี่คือแบบอือหือนะแล้วดูดิ เอฟ ซี เนี่ย ครับผม เนี่ย เนี่ยดูอย่างพระที่ใกล้ๆเคียงกันอย่างเนี้ยเป็นทองผสมนะโลหะทองผสมนะอันนี้แบบสำริดนะโอ้โหนี่หนักมากนะแน่นหนักแน่นมากละ เนี่ย จากเนี่ยเออผมว่าแก่เงินละอันเนี้ยนะครับผมเนี่ยใครสายสำริดนะ ห้ามพลาดเลย นะครับเนี่ย เป็น เป็นของแพงอ่ะเป็นพระแพงอ่ะผมว่าอย่างเงี้ยนะครับผมของหายากของแพงนะ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ สี่พัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ สี่พัน บาทนะครับ นะฮะอันนี้นี้ไปก่อนไปดูท้ายนะฮะ ถัดมามาดู ห้วยเขนนะฮะอันนี้ผมดูเป็น พิมพ์กลางนะ จะตีเป็นพิมพ์ใหญ่ไปเลยดีเพราะว่าไม่แต่งข้างนะตีเป็นพิมพ์ใหญ่จะหล่อไม่สวยดีกว่านี่นะหล่อเหมือนหน้าแข้งติดไม่เต็มนะฮะเพราะถ้าเป็นพิมพ์กลางเขาจะไม่เห็นเลยนะแข้งล่างหรือเห็นน้อยนะ อันนี้เนี่ยคืออันเนี้ยลวดสวดทรงต่างๆเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับส่วนทรงต่างๆเป็นพิมพ์ใหญ่นะโอ้ยืนต่อตั้งนานนะฮะ เนี่ยเมื่อเช้านี้จากเอ่อไม่ใช่เมื่อวานนี้ ที่ตลาด วชิระบารมีนะครับ นะฮะ ดูกันเลยนะครับผมนี่ นะ จุดจ่ายตังทั้งองค์อีกแล้วครับพี่น้องนี่นะครับผมนะนึกอะไรไม่ออกบอกจุดจ่ายตังนะ <laughs> นะฮะห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะ นะครับห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ง นี่นะแต่งด้านข้างนี้นะครับผมแต่ตรงนี้ไม่แทงไม่แต่งนะครับผมนี่นะ อาจจะไม่ ไม่สวยอาจจะดูไม่สวยไม่ดูไม่สง่างามเท่าไหร่นะฮะเนื่องจากแบบเนี่ยเหมือนหล่อแล้วแบบตรงนี้ยุบไปนะครับผมนะฮะ ถ้าแข้งเต็มๆนี่สวยนะเนี่ยครับ ห้วยเขนนะฮะหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะฮะ ประมาณปีสองสี่ห้าหกนี่โอ้โหดูใต้ฐานปั๊บพลิกมานี่ จบเลยนะฮะจุดจ่ายตังค์นะ ห้วยเขนส่วนใหญ่ก้นเขาจะแบบตัดปึ๊บเรียบนะถ้าไม่มี ร่องน้ำก็ต้องดูง่ายเนี่ยจุดจ่ายตังค์เนี่ยนะฮะเนื้อเขียวนะเนื้อเขียวปัดเลยนะครับผมนะ เอาเท่าไหร่กันดีนะฮะนิทานมาตั้งนานโม้มาตั้งนานนะโอ้นี้นะฮะเอา สี่พัน นะครับ เอฟ ซี สี่พัน บาทนะครับผมเนี่ย ราคาซอฟซอฟพาวเวอร์นะฮะ แล้วแต่ต้นทุนนะฮะราคา ซอฟซอฟ <coughs> นะฮะ ถัดมานะครับเป็น พระสังกัจจายกรุวัดขวางแล้วกันนะฮะหลวงพ่อเงินบางคลานนะฮะพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินบางคลาน กรุวัดขวางอันนี้แท้ดูง่ายสบายตา แท้ทั่วโลกนะฮะอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเหมือนมีลงกลักลงอะไรโบราณอาจจะเป็นยางมงยางไม้ฝังกุไว้นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับนี่ฮะ เป็นกี่ปีนะฮะแต่กุปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมวันนี้มีโค้ดไหม ไม่มีนะไม่มีไม่เป็นไรนะไม่มีโค้ดนี่ก็สื่อถึงว่าอ่าเป็นพระที่ ถูกขโมย นะฮะ ผมบอกว่าถ้า มาเปิดกูเนี่ยคือจะต้องต่อโค้ดนะครับผมนี่นะฮะ ดูความสวยงามนะฮะ เนี่ย เนื้อต้องแห้งนะเนื้อต้องแห้งโลหะข้างในนี่คือนี่ฮะ ทองดอกบวบนะทองดอกบวบนะเหลืองอมเขียว นี่นะฮะ ดูกันแบบไม่ต้องกักเลยนะฮะขยายให้ดูเลยนะฮะแท้ดูง่ายๆสบายตานะครับผม ไม่ใช่ว่าจะ เจอกันง่ายๆแล้วนะครับผม แท้อย่างนี้นะครับผม แท้ดูง่ายดูง่ายมีเสน่ห์แบบนี้นะฮะ ขออนุญาตเปิดที่ ห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี หายากแล้วนะต้องเปิดแพงๆไว้ก่อนนะครับผม <laughs> นะฮะเผื่อแบบ ไปเจอแบบราคาเบียดๆจะได้เอามาขายได้นะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถ้าขายถูกก็ยังว่านั่นแหละ เอฟ ซี นะเปิดถูกขายถูกก็หาของยากผ่านหาของยากนะครับนะฮะ ถัดมานะครับ มาดู พิมพ์นิยมนะฮะผมไปเจอข้อมูลมา เขาบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมหนักหนึ่งบาทนะ จุดสังเกตอันนี้เป็นพระของเซียนนะ ผมเห็นอยู่ในในในเน็ตตามสื่อต่างๆนะ ในเฟซในอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่า เอ่อ ของอะไรอ๋อเขามีลายน้ำบอกนะ อ้าวมีของ ไหนฮะเนี่ย อาจารย์ อ๋อโดยทีมงาน ใครเนี่ย โดยสันบางคานนะอ๋ออาจารย์สันบางคานนะครับผมนี่ ผมเพิ่งสังเกตนะครับผมเนี่ยฮะ จุดสังเกตพระหลวงพ่อเงินบางคานพิมพ์นิยมเนี่ยเขาระบุว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคานพิมพ์นิยม หนักหนึ่งบาทนะครับผมพิมพ์นิยมหนักหนึ่งบาทนี่นะครับ นี่นะฮะ เขามีทำมีเลยเขาน่าจะมีการลงหนังสือก็เปรียบเสมือนองค์ดาราเลยนะฮะเนี่ยองค์นี้นะครับได้มานะครับนี่ แทบจะแบบ หน้าตาอาจจะผิดกันดูเล็กน้อยนะฮะ ดวงตาริมฝีปากนะแต่เขาเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะผมว่าเนี่ยนะครับผม นะฮะ อ่า สีว่าไหมฮะ ดูดิ ก็ดูเนี่ยผมก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะจะเป็นพิมพ์นิยม บาทครึ่งหรือหนึ่งบาทเนี่ยก็ ดูยังไงก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะดูเนื้อหานะ สนงสนิม โลหะต่างๆนะครับนี่ นะฮะ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะผมญาติขายเป็น นิยม A ไปเลยดีไหมนะเดี๋ยวมีมือรองไหมนะ ก็มือรองก็เห็นจางๆนะ นะฮะ มือรองเห็นจางๆนะแล้วก็มีตรงนี้เหมือนกับไม่น่าใช้ตาพระอินทร์นะครับผมเนี่ย ตีเป็นมือรองแล้วกันนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ พิมพ์นิยมนะขายเป็นพิมพ์นิยมบางคลานดีกว่าไม่ขายเป็นหนักหนึ่งบาทนะฮะ เดี๋ยวขายได้ถูกนะครับ เอฟ ซี นะเพราะซื้อมาราคาก็ค่อนข้างแบบนั่นเหมือนกันนะเพราะชอบมากนะครับผมไปแบบ คุ้นหน้าคุ้นตาเหมือนเห็น แบบพิมพ์เนี้ยเหมือนตามหนังสือตามอะไรเนี่ยนะครับผม เจออย่างเงี้ยต้องซื้อนะครับ เอฟ ซี นะฮะ แรงหน่อยแรงนิดแรงหน่อยก็ต้องต่อรองมาให้ได้นะครับผมองค์นี้ได้จากริมปิงจังหวัดตากนี่นะครับ นี่ ใต้ฐานนะครับโอ้โหตะไบหยาบเลยนะฮะหยาบกริบๆเลยนะครับผมแพงนะฮะแล้วดูรอยรอบช่อนะครับมีรอยยุบนะครับผม ช่อใหญ่นะช่อใหญ่นะครับผม นะ นี่ นี่ โอ้โหคาบวงคาบเบาสนงสนิมนะฮะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะเปิดที่ หกพัน บาทนะครับ ถัดมา สุดท้ายนะครับโอ้โหองค์นี้ตามมา เรียกว่า เกือบสองปี <laughs> เรื่องจริงเลยนะฮะพิมพ์ขี้ตาสี่ชายพิมพ์แต่งนะ พิมพ์แต่งแล้วแต่งเก่ามากแต่งเดิมมาแล้วจะแต่งแต่ดั้งแต่เดิมเลยแหละ นะครับผมของอาจารย์บอยเขาชนกันนะครับผม ตามกันมาจนในที่สุดก็นี่นะมาโดนกันที่ วชิระบารมีนะฮะ ผมเคยไปต่อเขาไว้แล้วนะแต่ไม่โดนกันนะครับผมจนมาโดนกันเนี่ยนะฮะข้ามปีมาจะสองปีแล้วเนี่ยนะครับผมอยู่กับเขานี่โอ้โหเขาก็เปิดแรงมากนะหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนะฮะ ในสุดก็มา โดนกันนี่นะครับผมเนี่ยพิมพ์ขี้ตาสี่ชายพิมพ์แต่งนะแต่งเก่าเลยนะเนี่ย นี่นะครับผม รอยทั้งใช้ทั้งแต่งนะครับ เอฟ ซี นะฮะแล้วตามซอกเนี่ยเหมือนกับพระเนี่ยดั้งเดิมเขามีการลงรักด้วยนะรักแดงด้วยนะ เอฟ ซี มาดูนะเนี่ยตามซอกนะ มีเหมือนรักแดงนะ นี่เนี่ยใช่เลยนะลงรักนะครับผมแต่ดั้งจะเดิมมาเนี่ยนะครับ อาจจะแต่งก่อน แล้วมาลงรักแล้วก็ผ่านการใช้มาแล้วก็ตกมาสภาพนี้นะครับ เอฟ ซี นะ เนี่ย นี่นะฮะ น่ารักมากนะครับผม อืมหน้าตานี่เขาแต่งนะ ผมว่าเขาแต่งนะ เนี่ย เนี่ย โอ้ สวยงามนะ เอฟ ซี สุดคลาสสิกเลยนะสุดคลาสสิกนะครับผม ตามกันมาปีกว่าสองปีอะตรงนี้นะครับผมกว่าจะโดนกันนะ กว่าอาจารย์บอยจะใจอ่อนนะครับผม นะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน บาทแล้วกันนะนะ เปิดที่ แปดพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็เบียดเบียดเลยนะราคานี้เบียดเบียดนะครับผม ลองดูนะครับ เอฟ ซี ลองดูนะฮะ เนี่ยนะฮะนี่ จุดจ่ายตังค์นะฮะทั้งองค์แหละนะครับแล้วดูใต้ฐานเขานะฮะ นี่ฮะ นี่อืมนะไม่ได้เจอทั่วไปแน่นอนนะครับแทบจะหนึ่งในสยามนะครับอย่างนี้นะฮะ ครบหรือยังหมดหรือยังนะฮะ หมดแล้วนะฮะสิบรายการนะครับเอากันพอหอมปากหอมคอนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ทักกันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับของท่านที่ มานมาวันนี้นะครับก็เดี๋ยวก็ที่ปิดกันที่ว่ามาช่วงเย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทยอยส่งให้นะในพรุ่งนี้นะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะส่งกันชุดพร้อมชุดนี้แหละนะครับ เอฟ ซี นะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือว่าแอดไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยหรือกดไปที่ลิงก์นะครับใต้คลิปได้เลยนะฮะตรงที่ผมเขียนว่าแอดไลน์นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยกันท่านนะครับ สวัสดีครับ